ลูกเกดคือ
เนาะ
พูดอยู่บนเวทีหนูก็ act ตาม
อ่า
หนูก็ทำเป็นตามเขา
แสดงว่า
นิดนึง
เก็บข้อมูลไว้วันแต่งอะไรเงี้ยของจริงกับโพสอะไรเงี้ย
เก็บข้อมูลไว้แบบ อะไรยังไงคะ
ก็นิดนึงถ้าเราพูดก็ได้อย่างนั้นได้ใช่ใช่วันนี้ได้
อ่า
trick เยอะเลยค่ะใช่
มันมีสิ่งไหนไหมที่เราแบบทำทั้งที่แบบว่ามันไม่ควรทำนะเหมือนแบบเอาหมอนมาปิดกระโปรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเอานั่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนน่ารักชอบทำ
อันนี้ ก็คืออันนี้เห็นด้วยว่าเวลาเราใส่กระโปรงสั้นหรือกางเกงขาสั้นทุกคนจะติดหมอนหรือผ้าห่มปิดซึ่งอันนี้มันทำให้บุคลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้คือเห็นด้วยซึ่งอันนี้คือรู้เลยว่ามีทริคแล้วว่าจะนั่งยังไงหรือจะปิดยังไงที่มันต้องใช้หมอนกับพวกผ้าห่ม
เออ เออ ต้องยังไง อ๋อ อืม
ใช่
แล้วว่าวันนี้ก็ได้ทิกกลับไปเต็มๆเลย
ก็ได้ที่แบบ
เยอะมากแม่ป้อมก็สอนเยอะมากเรื่องการแต่งหน้าเรื่องทำให้หน้าแบบไม่อิดโรยกันแบบว่าลง corrector ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออที่จริงเรามองว่ามันสำคัญในเรื่องบุคลิกเรื่องหน้าเรื่องผมอะไรในปัจจุบันเนี้ยลิลลี่จ๋า
อุ้ยหนูว่าสำคัญมากเลยเพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงอะทุกอย่างของเราอะ head to toe มันต้องสำคัญที่สุดหน้ารูปหน้าของเราการแต่งหน้าการแต่งกายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะการ pose การเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ posture การหันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าสำคัญทุกอย่างเลย
ให้ลิลลี่ฝากหน่อย
ใช่ อุ้ยฝาก live your look live your life ด้วยนะคะฝากงานนี้ด้วยนะคืออยากจะบอกว่างานนี้คือได้ trick ดีๆไปเยอะแยะมากๆเลยแล้วก็ฝากแบรนด์นี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดได้เลิกดี
เลิกดีจดทะเบียน
ล่าสุดเลิกดีจดทะเบียนสมรส
เออนะ
ใช่ก็คืออย่างเหมือนอย่างที่บอกไปว่าเราจะย้ายเข้าบ้านกันแล้วประมาณแบบว่าอีก2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนพี่ชินเขาก็เหมือนเราก็มีการคุยกันเรื่องนี้ว่าเออแบบพี่ชินก็อยากจะให้เกียรติฝั่งครอบครัวหนูด้วยเพราะว่าอยากจะให้เกียรติฝั่งป๊าป๊ามามีด้วยแล้วก็คุยกันว่าเอ้ยมันก็จะดีกว่าถ้าเผื่อเราแบบว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ official อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันดีคือจวบเหมาะกับเป็นวันก่อนวันเกิดหนูพอดี
อืม
ซึ่ง ก็ไม่ได้มูแต่ก็ไปดู
เออ
คุณดูดวงมา
แต่ไม่ถึงขั้นมู
ไม่ได้มูแต่
วันก็ไม่ได้มูแต่ไปดู
ไม่มู
ว่าได้ดู
ดวง
แต่ก็ไปดูดวงมานิดนึงว่าอ๋อบอกอ๋อต้องเริ่มดีก็ก่อนวันเกิดก็เอ้ยมันก็จะปังปังปัง
เออ
ก็วันนี้แหละอะไรแต่เราแบบเงียบมากคือหนูไม่ได้พูดไม่ได้บอกใครเพื่อนหนูก็งง ทุกคนงง ใช่ประมาณนั้น
ถือเลิกดีถือเวลาดีด้วยไหมคะ
ถือเลิกดีไปเวลาดี
เวลาดีเลิกดีเวลาดีวันดีทุกอย่างเป๊ะ
อ่า
เวลาบอกได้ไหมคะเวลาบอกได้ไหม
วัน อาจจะก็ช่วงเช้าค่ะแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่เพื่อนหนูคุณนนท์
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ด้วยคือทุกคนคือแบบวันนั้นคือวันดีของทุกคนหลายๆคนเลยใช่
หมอดูบอกว่าจะปังใช่ไหมถ้าสมมติว่า
ซึ่ง
วัน
ตาม
วัน
นี้ตาม
เวลานี้
นี้
นี้
เป๊ะ
ใช่ใช่ก็บอกว่าคือถ้าบอกตามคือฤกษ์ที่เราเลือกกันไว้อะค่ะก็คือเป็นฤกษ์เป็นวันและเวลาที่ดีที่สุดแล้วของเดือนนี้แล้วก็เป็นวันที่ลี่กับพี่ชินแบบดีตรงกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเออเป็นวันนี้แหละ
ๆพอเพื่อน
แสดงว่าจะ
พอเพื่อนเพื่อนรู้เพื่อนเพื่อนตกใจไหมว่าเอ้ยไปจดแล้ว
จดทะเบียนเนอะ
คือหนูก็มีเปรยๆกับเพื่อนนิดนึงว่าเขาเพื่อนก็ถามว่าแต่งเมื่อไหร่ลี่ก็บอกอ๋อแบบว่าเดี๋ยวคงแบบว่าจด ก่อนแค่นี้หนูพูดแค่นี้แค่นี้เลยแล้วก็ลงรูปเลยเพื่อนก็เลยเฮ้ยอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็เพื่อนก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะว่าหนูเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเผื่อเป็นแบบจดหรืออะไรเงี้ยก็เป็นแบบภายในมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกแบบงานแบบ wedding party อะไรเงี้ยอันนี้คือเพื่อนเต็ม steam เลยใช่
พอหลังจากที่เราจดแล้วเขาได้บอกอะไรกับเราไหมแบบ
เออ
วางปากกาลงปึ้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปึ้งว่าอะไรเธออะไร
ยากเออ
พี่
สัญญา
เชื่อหนูไหมว่าวันนั้นตาชินคือไม่ช็อกเท่านี้
อ่า เออ
คือพี่ชินอะไม่ได้มีน้ำตา แต่ฉันมีน้ำตา
ตา
เพราะว่าหนูแบบว่า มันคือเขาเรียกว่าอะไรแบบ
มันไม่ใช่แค่
moment สำคัญแล้วตื้น
โมเมนต์สำคัญเนาะ
มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตัน
ใช่มันคือเหมือนแบบ
เนาะ
official จริงๆอะค่ะ แล้วก็แบบหันไปแล้ว เอ้ยแบบสวัสดีคุณสามีอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel
เออ
ชินหรือยังคะชินปากหรือยัง
นั้น
มัน
คะ
ไม่ชิน
เออมัน
ไม่ชินปากแล้วคือ ตอนที่เขาเรียกแบบภรรยาไว้ว่าว้ายตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหยุด
หูมันดับเหรอแม่
ไม่ เขาเรียกว่าเมียแล้วนะ
เออเขาเรียกภรรยาเมียแล้วนะเท่านะ
เออ
ก็จะมงจะเมียจะไว้จะหนูว่าเอ้ยอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูแบบอย่าเพิ่งยังไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่หนูว่าพอปากกาเซ็นปุ๊บหนูน้ำตาไหลเลยเพราะหนูหันไปว่าอ๋อเธอแล้วเนาะอืมโอเค
เออ มันจดแล้วนะ เออ
หลังจากนี้ก็จะเดิน
เออ
หลังจากนี้ก็จะ
ทางไปในเส้นทาง
เออแล้วอะไรเงี้ย
เป็นเธอตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
เดียวกัน
จากนี้ชีวิตคู่มันเดินทางต้องแอบอะไรยังไง
คือหนึ่งก็คือวางแผนอนาคตวางแผนอนาคตกันที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ชัดเจนกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางแผนการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ งานที่อยากจะทำร่วมกันธุรกิจต่างๆ ที่จะทำร่วมกันมันก็เหมือนชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นเป็นรูปเหมือนแบบมันชัดเจนมากๆเลยค่ะใช่
จังหวะที่เขาพูดคำว่าภรรยามันหูดับมันวิ่งไปเลยไหมคะ
เออ
มันไม่หูดับแต่มันจั๊กจี้
เออ
มันแบบอยากจะอุดหู เพราะว่ามันไม่ชิน
เออ
แต่คือแบบอย่างโอเคเหมือนแบบ คนไทยสมัยนี้ก็จะเรียกแบบอ่ะเรียกเรียกโอ้ผัวผัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือหนูอ่ะพอจะมาเรียกจริง ๆอ่ะหนูแบบ
อ่ะ
อะไร
เออ
เรียกยังเรียกยังได้เรียกยัง
อย่างเงี้ย
เรียกอย่างเออ
ผัวชะผัวขาอะไรแบบนั้นนะ
ตัวค่ะอะไรเงี้ย เราไม่เรียก
หรือว่ามีคำ
ซ้อมเรียกได้
คืนแกล้ง
อื่น
ค่ะ
คืนอะไรอย่างเงี้ย
หนูเรียก
ซ้อมเรียกได้
หนูเรียกแต่หนูก็แบบแต่หนูเรียกคุณสามีก่อน
อ่า
หนูเรียกคุณสามีก่อนนะให้เกียรติก่อนคุณหลังจากนั้นมาก็จะเป็นคำศัพท์อื่นใช่ตาม
แสดงว่าสรรพนามมันเปลี่ยนไปเลย
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะมันเปลี่ยน
แต่เขาเรียกเมียออกสื่อไปแล้วนะ
เรียกเมียออกไปแล้วนะ
หรอ
ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
กล้าดีมากเลย
ตั้งแต่นู้นแล้วนะ
เขาเรียกบ่อยไหมพี่
เออ
เขาเรียกบ่อยยิ่งกับเพื่อน เขาจะบอกเวลาเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรเวลาเพื่อนบอกว่าเอ้ยชินไปไหมเขาจะบอกไม่ไม่ถามเมียก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเรามี moment นั้นบ้างไหม
ไม่มีไปเลย
ขอถาม
ไม่มีถ้าเพื่อนบอกว่าไปดิไปสิมึงไป
แล้วก็ไปทำผัวก่อน
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ขอถามผัวก่อนอย่างเงี้ย
ไม่มีจ้ะไม่มีหัวตามทุกวันนี้
เออ
ว้าย
เฮ้ยนั่นไง
เหมือนกับบิกินี่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบเราได้แบบให้เขาเช็ครูปก่อนไหมก่อนที่เราจะโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ย
หลุดแล้วไง
หนูส่งหาเขาคือ
อ๋อเขาเลือกให้อย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็ไม่เลือกให้เขาก็บอกว่าแบบ เอ๊ะหมดหน้าตักอะไรอย่างงี้เป็น
เออ
feel นะเคยเป็น feel ขำๆเขาไม่ห้ามไม่อะไรเลยค่ะใช่ใช่เพราะว่าก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูอ่ะคิดหนักมากว่าจะลงเพราะว่าเราไม่เคยลงแบบ
อ่า
ขนาดนี้เอาง่ายๆดีกว่าแต่หนูอยากจะ empower ผู้หญิงด้วยเพราะแบบถึงแม้เราผู้หญิงทุกคนแต่ละคนรูปร่างแบบแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะ empower ผู้หญิงด้วยแบบทุกคนสวยในแบบของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
แต่ว่าพอทุกอย่างแบบลงตัวแล้วแต่งแล้วทุกอย่างบ้านทุกอย่างครบเสร็จหมดทุกอย่างจบพร้อมที่จะมี baby เลยไหม หรือยังไง
จริงๆอะคือตอนเนี้ยมันเหมือนเรายังแยกร่าง แต่ละงานยังไม่ค่อยได้เลยค่ะทีนี้คืออยากจะมีคือลี่รักเด็กมากพี่ชินก็รักเด็กมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กทำให้เราโลกสดใสมากๆเลยแต่
อ่า
มันต้องอยากจะทำงานเก็บเงินแล้วก็คือเราบ้างานทั้งคู่อาจจะ
ให้
แต่คือหนูแบบปล่อยธรรมชาตินะคือทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติไม่ได้อยากจะ
อ่า
fix มันถ้าเขาจะมาคือเขาจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีแบบ fix ค่ะ
มีคุยกันไหมว่าอยากได้สักกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมี
คุยกันไหม
ก็ จริงๆอ่ะนี่อยากได้แบบสองพอแล้วหนึ่งสองพอแล้วแต่คือเขาก็บอกเออถ้าน้องๆเขามีเพื่อนกันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเขาก็คือแล้วเขาแล้วแต่เราเพราะเราเป็นคนแบบอุ้มไงใช่เขาแล้วแต่เรา
สอง
ประมาณนั้น
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต